ตอนที่ 844 สัญญาทะเลกว้าง แต่คุณต้องรู้ว่าในอาณาจักรเทพที่ซึ่งผู้คนฮัวหลี่อาศัยอยู่แต่เดิมเทพไฟเป็นผู้มีอยู่สูงสุดแล้ว แล้วอะไรคือที่มาของเทพสมุทรนี้ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายิ่งความแข็งแกร่งของถังซานมากขึ้น ภูมิหลังของเขาก็ยิ่งมากขึ้นและหลังจากสัญญาสิ้นสุดลงผลประโยชน์ของเผ่าฮัวหลี่จะมหาศาลในอนาคต คำสัญญาของพระเจ้าอนาคตของวัลแคนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชนเผ่าฮัวลี่ ข้าพเจ้าปรมาจารย์แห่งเผ่าฮัวหลี่ทำสัญญาภายใต้การเป็นพยานของคทาแห่งเทพอัคคี ข้าเผ่าฮัวหลี่อยากจะทำพันธสัญญากับมนุษย์ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป เป็นประโยชน์แก่แต่ละคน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอนาคตเมื่อผู้กอบกู้มนุษยชาติมาฉันจะทำเผ่าควรออกไปอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้มนุษย์ไปถึงจุดสูงสุดและช่วยให้ดาวบรรลุอาณาจักรแห่งเทพเจ้า หากคำสาบานนี้ถูกละเมิดเปลวเพลิงจะแผดเผาหัวใจ แสงที่มีสีสันเล็กน้อยพุ่งออกมาจากคทาวัลแคนและทันใดนั้นก็ถูกตราไว้ที่กึ่งกลางคิ้วของผู้เฒ่า ในเวลาเดียวกันรัศมีเจ็ดสีก็ผสานเข้ากับอักษรรูนสีทองที่ถังซานปล่อยออกมา จู่ๆก็มีแสงจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าออกจากถ้ำ นี่เป็นสัญญาระหว่างสองเผ่าพันธุ์ และทุกเชื้อชาติไม่สามารถละเมิดได้อย่างง่ายดาย มิฉะนั้นจะถูกฟันเฟืองอย่างรุนแรงซึ่งไม่มีใครสามารถจ่ายได้ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยให้ผู้เฒ่าด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา การออกมาในครั้งนี้การได้รับความช่วยเหลืออย่างแข็งแกร่งเช่นตระกูลฮั่วหลี่ และการทำลายกลุ่มแก่นแท้ดอกไม้ลี่หยางเพื่อโจมตีจักรพรรดิแก่นแท้สวรรค์นั้นถือได้ว่าเป็นการเก็บเกี่ยวที่ครบถ้วน ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของปรมาจารย์ ตอนนี้มนุษย์อ่อนแอเกินไปและเราไม่ต้องการคนฮัวหลี่ทำอะไรเพื่อเรา เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์มีรากฐานที่แน่นอนในอนาคตฉันจะรบกวนผู้เฒ่า ผู้เฒ่าถามว่า มนุษย์ชนิดใดจะมาหาเราในอนาคต และเราควรเลือกสนับสนุนพวกเขาหรือไม่ หลังจากที่ถังซานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ยกมือขึ้นและกวาดไปในความว่างเปล่า อักขระสีทองสองตัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างช้าๆลอยอยู่ข้างหน้าผู้เฒ่า เมื่อมีผู้กุมคำสองคำนี้ในฐานะผู้มีอำนาจมาที่ตระกูลฮัวลี่เพื่อขอความช่วยเหลือ โปรดขอให้ปรมาจารย์ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจที่มีอยู่ในสองคำนั้นผู้เฒ่า พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม ตัวละครสีทองสองตัวนั้นคือฮานไฮ ถังซานยกมือขึ้นและจับมือกับผู้เฒ่า และสัญญาระหว่างทั้งสองฝ่ายก็บรรลุผลอย่างเป็นทางการ ในขณะนี้ทันใดนั้นการแสดงออกของถังซานก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ผู้เฒ่ายังจ้อง ฝ่าบาทเกี่ยวอะไรกับเจ้า ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันต้องออกไปสักพักแต่จะกลับมาเร็วๆนี้โปรดอย่ากังวลฉันจะทิ้งของเหลวไฟเจ็ดสีไว้เพื่อให้คทาวัลแคนกินและรอให้ฉันกลับมาแล้วรักษาความเป็นพระเจ้าของมันต่อไป ขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือขวาและเมฆของเหลวไฟบนท้องฟ้าหลากสีสันที่มีขนาดใหญ่กว่าจอแสดงผลก่อนหน้านี้ก็บินออกไปและบินตรงไปยังคทาวัลแคน ในเวลาเดียวกันลวดลายของแสงสีเงินก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของถังซานและเจดีย์สีเงินขาวก็พุ่งออกมาจากหน้าอกของเขา นั่นคือบีคอนเวลา ธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินอยู่ที่นี่ไม่ได้อย่างไรก็ตามพื้นที่และเวลามีอยู่ทั่วไปดังนั้นที่นี่แทงซานยังสามารถใช้พลังขององค์ประกอบอวกาศได้ ฉันจะ teleport ออกไปแล้วฉันจะ teleport กลับปรมาจารย์ขอโทษทีฉันจะก้าวก่อน ขณะที่เขาพูดหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศสีเงินสีขาวด้านหน้าแทงซานก็ส่องแสงเจิดจ้าอยู่แล้วและวงกลมลายแสงสีเงินเริ่มปรากฏอยู่ใต้เท้าของเขาก่อตัวขึ้นกลายเป็นวงกลมเวทมนต์อวกาศและตั้งพิกัดไว้ที่นี่จากนั้นภายใต้แสงสีเงินแทงซานก็ถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้เป็นคนโกหกหรือเปล่าฮั่วหลิงเอ๋ออดไม่ได้ที่จะตะลึง เจ้าพูดอย่างระมัดระวัง ผู้เฒ่าพูดอย่างโกรธเคืองในเวลานี้มันมาถึงด้านหน้าของคทาวัลแคนแล้ว รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคทาวัลแคนในเวลานี้ กลุ่มของเหลวไฟท้องฟ้าสีสันสดใสกลุ่มใหญ่ลอยอยู่ และเทพแห่งไฟก็หายใจออกอย่างตื่นเต้นทันที และเริ่มดูดซับกลุ่มของเหลวไฟท้องฟ้าที่มีสีสันนี้ทันที ผู้เฒ่าสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่าเทพบนคทาของพระเจ้าอัคคีเริ่มเติบโตอย่างช้าๆและแม้แต่สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์เองก็ได้รับการหล่อเลี้ยง แอร์และลมหายใจก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น และแม้ว่าถังซานจะจากไปแต่ลวดลายแสงสีเงินที่ทิ้งไว้ใต้ร่างของเขาก็เปล่งประกายเจิดจ้า รูปแบบแสงที่แปลกประหลาดนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆ พลังอวกาศอันทรงพลังอะไรอย่างนี้ สิ่งที่เขาเคยใช้มาก่อนควรจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของแอทริบิวต์อวกาศ เทพมนุษย์องค์นี้ทรงพลังและลึกลับจริงๆ และการที่สามารถเอาชีวิตรอดในเมืองวัลแคนได้หมายความว่าเขามีความสามารถด้านไฟด้วย คำพูดของถังซานน่าเชื่อถือถ้าไม่มีอะไรอื่นถังซานมีความศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาและคทาของเทพไฟก็มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน หากคทาวัลแคนรู้สึกอาฆาตแค้นหรือคุกคามจากแทงซานก็จะให้ข้อเสนอแนะโดยตรงแก่บุคคลที่รับผิดชอบและไม่มีการตอบสนองเหล่านี้ซึ่งหมายความว่าคทาวัลแคนจำแทงซานได้อย่างเต็มที่ ไม่มีการทดสอบใดดีไปกว่าการอนุมัติจากพระเจ้าสำหรับสิ่งประดิษฐ์ ดังนั้นแม้ว่าผู้เฒ่าจะไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆถังซานถึงจากไปแต่เขาก็ไม่กังวลว่าเขาจะมาหลอกลวง เขาก็ไม่กังวลว่าเขาจะมาหลอกลวง ตกลงเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อรอการเสด็จกลับมา หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับมาสิ่งที่เขาต้องการจะทำคุณเพียงแค่ต้องร่วมมือกับเขาสัญญาระหว่างเรากับมนุษย์จะถูกเก็บเป็นความลับในขณะนี้ มีเพียงคุณและฉันพูดเข้าใจไหมเรื่องนี้ต้องรอให้มนุษย์ในอนาคตแข็งแกร่งขึ้นก่อนจึงจะสามารถประกาศในแคลนได้ แต่มีการทำสัญญากันแล้วและจะนำกลุ่มให้ปฏิบัติตามสัญญาโดยธรรมชาติ ฉันรู้จักคุณปู่คุณปู่พูดว่าถ้าฉันมีลูกกับเขาคนคนนั้นจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าฮั่วหลิงเอ๋อพูดอย่างกระทันหัน ผู้เฒ่าอึ้งไปครู่หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด บุตรแห่งโชคชะตาที่สามารถนำดาวไปสู่ดินแดนแห่งเทพได้ อะไรจะนำมาสู่ตระกูลฮั่วหลี่ ถังซานคือทรงพลังมากยิ่งกว่าเทพอีกมิฉะนั้นลูกๆของเขาจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ชนเผ่าฮัวหลี่ไม่ได้ห้ามการแต่งงานระหว่างกันกับโลกภายนอก แต่หลังจากการแต่งงานระหว่างกัน หากสายเลือดมีแนวโน้มไปทางเผ่าฮัวหลี่มากขึ้น พวกเขาจะต้องอยู่ที่นี่และหากพวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นชาวต่างชาติมากขึ้น พวกเขาจะต้องออกจากที่นี่คุณสามารถกลับมาพบกันได้ในช่วงเทศกาลวัลแคนเท่านั้น แต่สถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นในเผ่าฮัวหลี่ เป็นเรื่องยากสำหรับชาวฮัวหลี่ที่จะชอบชาวต่างชาติ การแต่งงานที่ฮั่วหลิงเอ๋อเสนอก่อนหน้านี้คือการใช้ประโยชน์มหาศาลเพื่อล่อใจให้เอาชนะชาวฮัวหลี่ผ่านการแต่งงาน และในขณะเดียวกันก็ใช้คทาของเทพเจ้าแห่งไฟเพื่อสร้างความก้าวหน้า จุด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 แสงสีเงินวูบวาบถังซานรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยในการ teleport ในครั้งนี้ เพราะระยะทางมันช่างแสนไกลแต่เขาก็ยังกลับมา เมื่อเขาเพิ่งปรากฏตัวบนชายหาดของเกาะพระจันทร์เสี้ยวเขาก็ตะลึงกับฉากตรงหน้า บนสะพานที่มีความกว้างหลายสิบเมตรบนทะเลอันเงียบสงบ ผู้คนหลายพันคนต่างยุ่งกับการทำงาน มองไม่เห็นสถานการณ์ใต้สะพานเพราะอยู่ใต้น้ำ แต่สะพานถูกปกคลุมไปด้วยแผ่นหินหนาทึบที่ทอดยาวออกไปไกล สองข้างทางของสะพานนั้นมีราวบันไดหินที่สร้างขึ้น และผู้คนด้านบนกำลังยุ่งอยู่กับการซ่อมแซม สายตาที่ร้อนแรง วิศวกรรมพื้นฐานขั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว และสะพานก็เชื่อมต่อกันด้วยความพยายามร่วมกันของตระกูลยักษ์แห่งท้องทะเลและตระกูลต้นไม้เฮติ ใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งเดือนเท่านั้น ตอนนี้คนของเราที่ปูผิวทางก็จะราบรื่นตามที่คาดไว้ และตระกูลไห่ยังได้จัดหาวัสดุล้ำค่ามากมาย โดยเฉพาะที่เชื่อมกันตระกูลต้นไม้เฮติให้ความร่วมมือดีมาก คาดว่าการปูจะแล้วเสร็จในไม่กี่เดือนระยะที่2ของโครงการก็กำลังถูกซิงโครไนซ์ด้วย อยู่ในระหว่างดำเนินการเมื่อระยะที่2ของโครงการเสร็จสิ้น เราจะสามารถรองรับกองทัพได้มากขึ้น มีเสียงมาจากด้านหลังและทันทีที่ถังซานหันไปมองร่างหนึ่งก็สวมกอดเขาราวกับนกนางแอ่น ถังซานกอดเหมยกงจือใบหน้าของเขาอ่อนแรงลงทันทีและมีเพียงความอ่อนโยนเท่านั้น เสี่ยวเหอหันหน้าหนีไอและแซงทำเป็นไม่เห็น เหมยกงจือเพิ่งเปิดใช้งานดาบเทวเทพอสูรและจำถังซานได้ผ่านการสัมผัสของดาบอาชูราด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา เมื่อเธอเห็นถังซานเป็นครั้งแรก ความคิดในหัวใจของเธอก็ระเบิดขึ้น เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไป และโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมกอดของถังซาน อ้อมกอดของเขายังคงอบอุ่นยังคงปลอดภัยในช่วงที่เขาไม่อยู่การทรมานของเหมยกงจือถือเป็นการทรมานจริงๆตอนนี้เขากลับมาแล้วและเมื่อเขาเรียกตัวเองเขาก็กลับมาในทันทีซึ่งทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ในขณะนั้นเหมยกงจือก็ปล่อยแขนของเขาและหนีออกจากอ้อมแขนของถังซาน ดวงตาของเหมยกงจือมีความไม่แน่นอนเล็กน้อย จมูกของเธอกระตุก คุณได้กลิ่นอะไร บทที่ 845 ต่อสู้เพื่อคัดเลือกญาติ ถังซานก็ตกตะลึงครู่หนึ่งในวินาทีต่อมาเหงื่อเย็นไหลออกจากหลังของเขา รสชาติคืออะไรฉันเคยกอดฮั่วหลิงเอ๋อมาก่อนแม้ว่าเขาจะหายตัวไปในทันทีแต่เขาก็ยังทิ้งรัศมีบางส่วนจากฮั่วหลิงเอ๋อสัมผัสได้ถึงกลิ่นของเหมยกงจืออย่างไม่คาดคิดและเขาก็ค้นพบมันในทันที แต่ในฐานะราชาแห่งเทพเจ้าคุณสมบัติทางจิตใจของแทงซานนั้นยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนถังซานแซงทำเป็นตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ฉันไปสถานที่มหัศจรรย์ที่ธาตุไฟอยู่ทุกหนทุกแห่งใช่ไหมไม่ได้คุณไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของธาตุไฟในตัวฉันหรือไม่ต้องกังวลรอให้ฉันฝึกที่นั่นสักครู่แล้วนำสิ่งดีสิ่งดีกลับมาซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อสายเลือดฟีนิกซ์ไฟอมตะของคุณ มันเป็นกลิ่นของธาตุไฟหรือดูเหมือนว่าจะเป็นธาตุไฟที่บริสุทธิ์จริงๆเหมยกงจือพึมพำ ถังซานเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วและพูดว่าเกิดอะไรขึ้นคุณเรียกหาฉัน เหมยกงจือหันกลับมาและกล่าวว่าศาลบรรพบุรุษได้ส่งผู้ส่งสารมากระตุ้นให้ฉันแต่งงาน2 ครั้งติดต่อกันพ่อของฉันและฉันก็กำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่ฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร เสี่ยวเหอก้าวไปข้างหน้าในเวลานี้และบอกถังซานถึงคำขอของศาลบรรพบุรุษและการตัดสินของเขาเอง ถังซานตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดค่อยๆขมวดคิ้ว ดังที่เสี่ยวเหอกล่าวการสมคบคิดอย่างศาลบรรพบุรุษนั้นยากที่สุดที่จะรับมือมีเหตุผลอย่างยิ่งไม่สามารถกำจัดสิ่งนี้ได้ด้วยการสนับสนุนจากจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่สองสามอง ฉันก็เลยขอให้เสี่ยวเหมยโทรกลับมาคุยกันว่าจะจัดการกับมันยังไงเจ้านายของบรรพบุรุษยังคงเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เห็นได้จากพฤติกรรมสุดท้ายของเขาว่าเขาพูดถูกมนุษย์มีความรู้สึกที่แข็งแกร่งระมัดระวังดังนั้นถ้าเสี่ยวเหมยยืนกรานที่จะปฏิเสธที่จะแก้ไขปัญหาสายเลือดผ่านการสมรส นับประสาการสนับสนุนของศาลบรรพบุรุษเพื่อเป็นจักรพรรดิแม้ว่าเธอจะเป็นเจ้าเมืองฉันก็กลัวว่าเธอจะถูกกล่าวโทษบวกการกบฏไม่เป็นที่พึงปรารถนาแม้แต่จักรพรรดิที่สนับสนุนเสี่ยวเหมยก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากในเรื่องนี้เสี่ยวเหมยบอกจินอันกัวก่อนนะว่าเธอมีคนรักแล้ว ความเข้าใจของศาลบรรพบุรุษเกี่ยวกับคำกล่าวนี้เป็นข้ออ้างหรือเป็นมนุษย์คนรักศาลบรรพบุรุษไม่รับรองแน่นอนข้าพเจ้าจึงมาขออีกครั้งข้าพเจ้าคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือแต่งงานปลอมหาเผ่าในตระกูลแต่งปลอมเพื่ออำพรางตาคนและหูนี่ยังสามารถชนะได้อีกมากเสียแต่ว่าเสี่ยวเหมยจะถูกทำผิดหลังจากได้เป็นจักรพรรดิในอนาคตเธอจะแก้ไขชื่อของเธอให้ถูกต้อง การแต่งงานปลอมเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับมัน และมันก็ไม่ยากในการดำเนินการภายในเผ่านกยูง เหมยกงจือขมวดคิ้วและมองไปที่ถังซาน ไม่ ถังซานตอบโดยไม่ลังเลมองไปยังเหมยกงจืออย่างอ่อนโยน ฉันไม่ต้องการให้เธอต้องทนทุกข์ทรมาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามีกำลังเพียงพอแล้ว ฉันตกลงตามคำขอของศาลบรรพบุรุษ 3 เดือนต่อมานอกเมืองเคอรี่บนชายฝั่งทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันวางแหวนลงและแข่งขันเพื่อคัดเลือกญาติ ทุกเชื้อชาติที่อยู่ใต้จักรพรรดิสามารถเข้าร่วมได้ ผู้ชนะคนสุดท้ายจะมีสิทธิ์หาญาติ เสี่ยวเหอประหลาดใจ จะยิงเหรอ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อย ไม่เลว มันเสี่ยงเกินไป เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะพูด ถังซานมองไปที่เธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เพื่อคุณแม้ว่าฉันจะเสี่ยงก็ตาม ให้ศาลบรรพบุรุษรู้เสมอว่าเมืองเคอรี่ไม่ได้รังแกกันง่ายๆมิฉะนั้นการคุกคามแบบนี้จะเกิดขึ้น มันไม่มีที่สิ้นสุดวางใจเถอะฉันจะไม่เข้าร่วมในฐานะมนุษย์แต่ในฐานะพันธมิตรของเมืองเคอรี่ราชาแห่งมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเทพแห่งท้องทะเล เซียวเหอกล่าวอย่างครุ่นคิด ศาลบรรพบุรุษเสนอช่วงระยะเวลา3 เดือน และเราอาจไม่จำเป็นต้องทำตามเวลาของพวกเขาจริงๆ ทำไมเราไม่หาข้ออ้างที่จะเลื่อนเวลานี้ให้นานขึ้นอีกหน่อย ตาของถังซานเป็นประกายและกล่าวว่า ถ้าเราเลื่อนเวลาได้สักพักก็คงดีขึ้น ยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่เราก็พร้อมมากขึ้นเท่านั้น แม้จะเป็นเทพแห่งท้องทะเลในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไร้ขอบเขตหากเขาเผชิญหน้ากับจักรพรรดิหลายองค์ เขาก็ทำได้เพียงปกป้องตัวเอง แต่ถ้าเขามีเวลาเพียงพอเขาก็สามารถปรับปรุงการฝึกฝนของเขาได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่อเนื่อง หากคุณสามารถปรับปรุงจิตสำนึกของคุณเองได้ โดยการดูดซับพลังแห่งศรัทธาแล้วทุกอย่างจะแตกต่างออกไป ด้วยการพัฒนาสติของเขาอย่างต่อเนื่องถังซานรู้สึกว่าร่างกายของตรีศูลและร่างกายของดาบอาชูรากำลังเข้าหาดาวฟ้าหลันด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ การมาถึงของสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองเป็นพื้นฐานสำหรับเขาในการฟื้นฟูตำแหน่งราชาแห่งทวยเทพ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือการต่อสู้เพื่อเวลา ด้วยความสามารถในการดูดซับพลังแห่งศรัทธาหลังจากที่ได้เป็นเทพเจ้าแล้ว การฝึกฝนในปัจจุบันของเขาสามารถอธิบายได้ว่าเพิ่มขึ้นทุกวันภายใต้การพัฒนาดังกล่าว ตราบใดที่มีเวลามากพอเขาจะสามารถก้าวไปสู่ระดับได้อย่างแน่นอน ของจักรพรรดิความแข็งแกร่งเป็นรากฐานของทุกสิ่ง เหมยกงจือมองไปที่เซียวเหอและกล่าวว่า ท่านพ่อข้าพเจ้าควรใช้เหตุผลอะไร เซียวเหอหรี่ตาลงเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่มีเหตุผลใดดีไปกว่าที่เจ้าจะต้องปรับปรุงการฝึกฝนของเจ้าต่อไป แค่บอกว่าเจ้ามีปัญญาและจำเป็นต้องถอยออกไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ไม่ใช่ผู้ส่งสารของสำนักบรรพบุรุษหรอกหรือ ยังอยู่ที่นั่นไหมมาทำอะไรให้พวกเขากันเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ให้พวกเขารู้สึกว่าคุณรู้แจ้งจริงๆด้วยวิธีนี้การล่าถอยของคุณจะมีเหตุผลเราตกลงกันบนพื้นผิวแต่เราเลื่อนเวลาออกไปให้มากที่สุดบนพื้นฐานขององค์การล่าถอยของคุณ ถังซานอดหัวเราะไม่ได้มันเป็นชายชราที่เหมือนสมบัติจริงๆคำแนะนำง่ายๆสองบรรทัดของเซียวเหอทำให้พวกเขามีโอกาสซื้อเวลาได้มากขึ้น และตราบใดที่ยังมีเวลามากพอการเตรียมตัวของเขาก็จะมีมากขึ้น ต้องการที่จะคว้าหนุ่มสวยด้วยตัวเอง ไคระมาจะถูกทำลาย เหมยกงจือคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า การใช้ขนนกความลับสวรรค์เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เกิดความผันผวนของพื้นที่หรือไม่ ฉันจะคิดหาวิธีทำ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า อย่าคิดมากฉันจะมาฉันจะกลับไปที่คฤหาสน์เจ้าเมืองกับคุณ คุณแค่ต้องดูฉันมีวิธีทำให้พวกมันตกตะลึงมากพอ ดวงตาของเหมยกงจือเป็นประกาย ก็ได้ เมื่ออยู่กับเขาดูเหมือนว่าไม่มีปัญหานี่เป็นเหตุผลพื้นฐานที่ว่าทำไมนายน้อยเมยอรู้สึกเสมอว่าเขาจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย พวกเขาทั้งสามได้เคลื่อนย้ายกลับไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองในเมืองเคอรี่ถังซานขอห้องที่เงียบสงบแต่ทิ้งเหมยกงจือไว้ข้างๆเขา ประตูถูกปิดและเหมยกงจือได้ปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดในห้องที่เงียบสงบด้วยองค์ประกอบเชิงพื้นที่ เพื่อที่ด้านนอกจะไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งภายในได้ คุณจะทำอะไร เธอถามถังซานอย่างสงสัย ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า นี่คือสิ่งที่ฉันวางแผนไว้เป็นเวลานาน จำได้ไหมว่าคุณให้ขนนกสวรรค์แก่ฉัน ฉันค้นคว้าสิ่งประดิษฐ์นี้มาระยะหนึ่งแล้ว แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์มาก ความสามารถในการทำนายอนาคต นี่เป็นความสามารถที่ทรงพลังจริงๆ อย่างไรก็ตามคำทำนายนี้เองก็เป็นคำสาปผู้ที่แอบดูความลับจะถูกฟันเฟือง ดังนั้นมีวิธีใดบ้างที่จะคลี่คลายฟันเฟืองนี้และสอดแนมความลับบางอย่างได้ ฉันคิดมานานแล้วว่าวิธีการดังกล่าวไม่มีอยู่จริงการแอบดูความลับนั้นครอบงำเกินไปและฟันเฟืองนั้นรุนแรงมากจนฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งประดิษฐ์นี้จะลดผลกระทบขององค์การแอบดูความลับและทำให้ความลับเบลอ ด้วยวิธีนี้ฟันเฟืองจะลดลงอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีผลบางอย่าง ในเวลาเดียวกันสิ่งประดิษฐ์ฉันสร้างมันขึ้นมาฉันก็สามารถส่งผลกระทบต่อมันได้ในระดับหนึ่งเช่นฉันสามารถนำความลับแห่งสวรรค์มาไว้ในความรู้ความเข้าใจของฉันและผลการทำนายจะส่งผลต่อการดำรงอยู่ทั้งหมดที่ฉันเห็น กล่าวอีกนัยหนึ่งความลับประเภทใดที่ฉันต้องการให้คนอื่นแอบดูนั่นคือสิ่งที่มันเป็น